นั่งอ่านจดหมายไม่กล้าตอบไปเพราะเงินเดือนต่ำ สาวโรงทอนี้ความรู้ไม่มีเรียกเอ่ยกลัวความ อยากมีแฟนควงประจำ แต่กลัวจะช้ำใน อุรา หากรักเปลี่ยนไป อันตรายนะฉันธนา เราคนบ้านป่าใช่ดอกฟ้าอยู่สูงกรุงไกล สวัสดีจ้าน้อยทำสวนจ้า อยู่หอรอคอยด้วยใจเลื่อนลอย สาวโรงทอผ้า แววเสียงเพลงรักซึ้งใจยิ่งนักอยากเห็นใบ หน้า หวานใจตัวฉันธนา อยากเอ่ยว่าจะ ตอบรักไป นั่งอ่านจดหมายไม่กล้าส่งไป เพราะเงินเดือนต่ำ สาวโรงทอนี้ความรู้ไม่มีรักเอ่ยกลัวความ อยากมีแฟนควงประจำ แต่กลัวจะช้ำใน อุรา หากรักเปลี่ยนไป อันตรายนะฉันธนา เราคนบ้านป่าใช่ดอกฟ้าอยู่สูงกรุงไกล กากมะพร้าววางทับด้านบนนะคะ วางเรียงทับด้านบนเพื่อป้องกันความร้อนนะคะ รักษาความชื้น ให้กับ ล้อรถยนต์นะคะที่ ปลูก ต้นไม้ของเรานะคะ นี่ก็เป็นต้นพวงครามค่ะเพื่อนๆ ต้นพวงครามนะคะ เลื้อยพันแล้วค่ะเลื้อยพันแล้วเนี่ยนะคะ ต้นใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆ ต้นใหญ่อยู่จ้ะ มีดอกให้ได้ชมแล้วค่ะ สีม่วงครามสวยๆนะคะ ข้างบนก็มีค่ะ ถ่ายไม่ถึงสูงมาก แม่น้อยทำซุ้มให้เขานะคะ อันนี้มีแมลงมาตอมด้วย สวยไหมคะ สวยงาม ต้นไม้ดอกไม้สวยงามย่อมมี มวลหมู่แมลง มาดอมดม แล้วก็จากไป มา ลดฮอร์โมนนมสดให้เขาสักนิดค่ะ เพิ่มพลังงาน ใส่นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะแต่ทำบ่อยๆ ใส่บ่อยๆแต่ใส่น้อยๆนะคะ ไป โอ้ยหนัก มะเขือขื่นก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยนะคะ หนัก เนี่ยค่ะมะเขือคืน เหลืองเหลืองเต็มต้นเลยจ้ะ โอ้ยหนักเพื่อนๆ โอเค พอแล้ว นี่ค่ะ พวงครามแม่น้อยเนาะ อยู่เป็นซุ้มนะคะ หน้าบ้านในวงล้อรถยนต์นะคะ ล้อรถยนต์ 2ล้อนะคะ ใหญ่ๆ เนาะ นี่ค่ะ นี่ หม่องนี้ นี่อีกล้อหนึ่งที่แม่น้อยหมักดินเอาไว้นะคะ ตรงนี้จะปลูกอะไรเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ ว่าเหมาะสมกับอะไรให้หมักได้ที่ก่อนนะคะ ให้เขาหมักได้ที่ก่อน ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่น้อยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมดังใจปรารถนานะจ๊ะ สวัสดีค่ะ